นี่หยัง
บ่จะป่าเดี๋ยวบอกกันว่ามียิ่งมีเท่าใดก่อนหกข้อ
ผู้ชายมีสาม
อ่ะผู้ชายก่อน
ผู้ชาย
ผู้ชายมีหยังแน่
สามอย่างนี้
ขี้เหล้า
ขี้เหล้า
เจ้าชู้
เจ้าชู้
การพนัน
การพนัน
เออ
ผู้หญิง
ผู้หญิงนี่เก่งกว่าอีก
หลายกว่า
มีหก
หลายกว่าผู้ชายอีกผู้หญิงนี่
โอ้มียิ่งครึ่งตัวครึ่งแล้ว
อืม
โอ้
อันได้อีก
แก่ไว
แก่ไว
ตายช้า
ตายช้า
ด่าเก่ง
ด่าเก่ง
เคร่งระเบียบ
เคร่งระเบียบ
เอาเปรียบการเงิน
เอาเปรียบการเงิน
งานผัวแต่เงินเมีย
งานผัวแต่เงินเมีย พาดครบเลยตัวนี้
เมื่อก็ครบหมด
บอกมาดิ
บ่มีหูแปว
เออ
โอ้ตาย
บ่มานี่ถึกสุขอบ่นี่
เขาสิไปหยังก่อนสิเบิกเงินนี่เขาสิถามว่าเอาไปเฮ็ดหยัง
อ่า
เอาไปหลายปานใด
อ่า
บัดขากลับมานี่ใส่หยังแน่ก็ต้องมารายงานกองคลัง
เดี๋ยวเอาขึ้นมา
เออสิจ่ายไปจ่ายหยังแน่จำเป็นนะมันหนักมันเบาอันใดแน่เขาก็สิ
ก็ปันตาเห็นเนาะ
เอานี่เงินพัน
เออ
แต่ว่าต้องมีเงินทอนเอาไปพกไว้ซื่อๆเออ
เออ ให้ถือบ่แม่นใส่
เออให้เออให้พก
เออ
โอ้
แสดงว่าให้พก
อ่า
เงินพกเงินพก
โอ้ตาย
มันเงินใส่
งานผัวเงินเมีย
เอองานผัวเงินเมีย
เออรักเมียต้องเชื่อเมีย เพราะว่าเมียไม่เชื่อใคร
อ่า
รักเมียต้องทำใจ เพราะว่าเมียใหญ่กว่าใคร ใหญ่กว่าใครทั้งสิ้นเมีย
ครับ โอ้
เมียบ่สั่งบ่ได้ออกบ้าน
แล้วเลยแล้วเมียสั่งให้ถอยยังสิเดินอยู่บ่ได้ก็ต้องถอย
รถบ่ต้องไปเลยกลับหมดเลยเนาะ
แต่ว่าทหารกับมีแต่แม่ทัพ
เออมีแท้แม่ทัพ
เออบ่มีพ่อทัพจักเทื่อ
คนเอกคนโทบางเป็นพ่อทัพบ่แม่
เออ
แม่ทัพนายกองเขาบอกว้าว
โอ้ตาย
อันพญาเรื่องจริงบ่นี่ พญาเรื่องจริง บ่ถ้าหกขอต้องถามฝ่ายใต้พิจารณาเบิ่งแล้วครบสุขอบ่
เกือบร้อยว่าซั่น
เกือบ
ว่าท่านบอกว่าร้อยเกือบร้อยเออ
เออ
บ้านนี้ลูกผู้ชายเฮาคันผู้จังนึงนี่คันเมียบ่คุ้มบ่อันนี้หลายกะบ่เหลือหยังเด้
อ่า
เบิดฮอดแนวอันนั้นคันแม่นแนวเหี่ยวเป็นเกี่ยวกับเหี่ยวเบิดเลย
เออ
ผู้จังนึงผู้มาเห็นบัดหามึงเอ้ยมันก็ย่านเมียแท้ผู้ย่านย่านเอาไปมากไปอยากได้รถก็ได้
อ่า
ได้บ้านก็ได้
อ่า
ไอ้บ่ย่านนั่นสิ้นเดือนมาบ่เห็นหยังเดือนหน้ามันก็มาอีกเดือนไปเดือนมาบ่เหลือหยังกินจนหมดใส่จนเสียสปอร์ตบ่มันสปอร์ตธรรมดาสปอร์ตไล่
โอ้เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่แม่นความบ่แม่นความบ่ปิดา
เอาไปเอามานี่เออ
บ่เหลือบ่ได้หยัง
เออ มีเมียก็ดีเท่าไหร่เนาะ
เออต้องย่านเมีย
ย่านเมียเนี่ยไอ้เกรงใจเมียเนี่ยมายังอันนั้นอันนี้
เมียเป็นผาล็อกผาเบรกไว้เนาะ
เออนั่นแหละ
เออคือ
แต่ผมเป็นว่าย่านจนสั้นจนสายผมมันนี่ก็เห็นใจเกรงใจ
โอ้กำลังคิดว่าสิไปเบิ่งอัน
ต้องเข้าใจ
หาวันเบิดอายุอันทะเบียนสมรสเลยเด้นี่
พอฟังแบบนี้บ่หาเลย
เออ เออ คืออยู่ครับ
เออ คืออยู่ ในการ
คือว่าผมมันตายแท้ โอ้ เป็นแท้
เออ
สมัยแต่กี้ผมยังไผเนาะ พ่ออีติ๋มนี่ พ่อพวกกัก